น่าเสียดายที่ภาพสวยงามเหล่านี้ ไม่ได้มองเห็นด้วยสายตาของทุกคน
แทบจะฆ่าตัวตายเลยครับ พูดง่ายๆเลยครับ
พอหูซึกจังนั้นมันขาวขโลดเสียใจ อยากตายพุ่นเลย
ท้อ <laughs> ชีวิตเราจบแค่นี้แล้ว
เขาจะมีรถตามมาเต็มเลย กลัวรถชน
บางส่วนของตัวอย่างความรู้สึกของผู้พิการทางสายตา ที่ไม่เป็นเพียงแต่การใช้ชีวิตในโลกมืด ที่คนปกติยากที่จะเข้าใจแล้ว ยังต้องถูกกดดันจากสังคมรอบข้าง ที่เป็นยิ่งกว่าแรงซ้ำเติมชีวิต ให้กำลังใจถดถอย อุปสรรคจากการมองไม่เห็น เป็นดั่งกำแพงกั้นในการใช้ชีวิตของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง การเคลื่อนไหว แม้แต่ในระยะใกล้ๆ ก็ต้องประสบกับภาวะอันตราย การชนสิ่งกีดขวาง หรือมากกว่านั้นถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุ ส่งผลให้คนตาบอดหลายคน ปิดตัวเองอยู่ในโลกแคบๆ
ผมบ่ทันได้มีครูฝึกผมไปผู้เดียวผมรู้บ่ เขาเอิ้นด่าผม มึงอยากตายฟรีบ่บักเฒ่า แต่ฟังแต่ว่ายี่สิบปีนี่ออกบ้านบ่ได้เลยล่ะบ่กล้าออก บ่บ่บ่มั่นใจเจ้าของ บัดมาได้ไม้เท้านี่ก็ได้ขึ้นมาแน่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คุณลุงอุดมพงทอง หนึ่งในคนตาบอด
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ที่ระบายความรู้สึกคับแค้นใจด้วยน้ำตา เช่นเดียวกับคุณลุงกรที่ตาบอดเพราะโรคต้อกระจกอย่างเฉียบพลัน ซึ่งยากที่จะทำใจรับสภาพที่เกิดขึ้น ปัจจุบัน คนตาบอดได้พบแสงสว่างแห่งความหวังที่ทดแทนดวงตาพิการคู่นั้น นั่นคือการได้มารู้จักโครงการฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอด ด้านการทำความคุ้นเคยและการเคลื่อนไหว หรือโครงการไม้เท้าขาว
โครงการนี้มาเพื่อที่ ให้ คนที่มีความพิการทางสายตาเนี่ยได้ช่วยเหลือตัวเองได้เดินไปเดินมาได้แล้วก็ เขาใช้คำว่ามีชีวิตอย่างอิสระคือไม่ต้องพึ่งพาพึ่งพิงคนอื่นมากมายนัก
สำหรับบุคคลที่เกิดความพิการทางสายตานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของตาบอดสองข้างหรือว่าตาบอดหนึ่งข้างเลือนลางหนึ่งข้างหรือจะมีการลักษณะตาเลือนลางอีกหนึ่งข้างก็สามารถที่จะมีการฝึกให้อยู่รอดในชีวิตปัจจุบันได้โดยการใช้ไม้เท้าขาว
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตระหนักถึงความสำคัญของการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ จึงได้ให้การสนับสนุนการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนตาบอดด้านการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวหรือ โอ แอนด์ เอ็ม เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้พิการทางการมองเห็นได้รับการตรวจสุขภาพตาเพื่อเข้าสู่การบริการที่เป็นระบบ ซึ่งผู้พิการเหล่านี้จำเป็นต้องรับบริการ โอ แอนด์ เอ็ม และได้รับอุปกรณ์คือไม้เท้าขาว ควบคู่ไปกับ โอ แอนด์ เอ็ม ที่มีคุณภาพเพื่อพัฒนาศักยภาพให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ในชีวิตประจำวัน
สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปคนพิการก็ต้องก็ต้องปรับตัวเข้ากับกับสภาพแวดล้อมไปก่อนระยะหนึ่ง
ทางโครงการนี้มาก็คืออยากให้เป็นนอนเนาะเหมือนจัดอบรมแล้วก็พักค้างคืนด้วย เสร็จทีนี้มีปัญหาว่าคนตาบอดที่มาแล้วก็ครอบครัวค่ะเขาห่วงยังห่วงบ้านห่วงยังห่วงญาติพี่น้องอยู่ก็เลย ไม่มีไม่ไม่มีใครเข้ารับการอบรมเราก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเป็นการไปกลับแล้วก็รับส่งเอา
การแก้ปัญหาโดยการไปประชุมชาวบ้านไปเลยค่ะไปคุยกับศูนย์สุขภาพชุมชนนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกแห่งนะคะแล้วก็มีการประชุมชี้แจงแล้วก็คุยถึงว่าหลังจากที่เราอบรมมาแล้วประโยชน์ที่ได้รับเขาจะได้รับอะไรบ้างนะคะ
เล่าให้เขาฟังว่าประสบการณ์แต่ละคนแต่ละที่ ด้อยกว่าเราหรือว่าดีกว่าเราแต่ละจุดให้เขาเห็นจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละที่ว่าคือปรับให้เขามีกำลังใจในการต่อสู้มากขึ้นนะคะ
หน่วยบริการ โอ แอนด์ เอ็ม แต่ละแห่งจะคัดเลือกบุคลากรที่มีประสิทธิภาพเข้ารับการอบรมเพื่อทำหน้าที่ให้บริการ โอ แอนด์ เอ็ม แก่คนพิการทางสายตาในหลักสูตรครูฝึกพื้นฐานเพื่อพัฒนาศักยภาพที่วิทยาลัยราชสุดาก่อนที่จะไปฝึกอบรมให้กับคนพิการเหล่านี้
ตอนแรกก็คือเขาเขาเปิดรับค่ะเพราะว่าหนึ่งเราเราเราทำความคุ้นเคยเราทำความรู้จักการนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะกับเขาแล้วก็ค่อยๆสัมผัสการสัมผัสของเราก็คือสัมผัสให้เขารู้จักกันไปเปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะพาเขามานั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยค่ะคุยกับเขาทุกวันสิ่งสำคัญคือตอนมาแรกๆฝ้ายเนี่ยจะจับมือเขาไว้ตลอดคือสร้างความมั่นใจให้กับเขา
อย่างของที่อำนาจเจริญจะเป็นหลักสูตรหนึ่งร้อยชั่วโมงก็จะใช้เวลาประมาณสิบสองวันเริ่มต้นก็จะ ฝึกให้เขารู้จักการใช้ประสาทสัมผัสส่วนที่เหลือนะคะถ้าตามองไม่เห็นก็จะฝึก การฟังเสียงการดมกลิ่นการสัมผัส
สอนเทคนิคการเดินให้แล้วก็วิธีการป้องกันตนเองนะครับลักษณะการเดินนะครับ แล้วก็ จัดบุคลิกภาพให้
ครูฝึกหนึ่งคนจะสอนผู้พิการแต่ละครั้งได้ห้าคน ประกอบด้วยการสอนทักษะการรับรู้สภาพแวดล้อม ตำแหน่งทิศทาง ทักษะการใช้ประสาทสัมผัสทางการรับกลิ่น การได้ยิน การป้องกันตนเอง การเดินทางโดยไม่ใช้ไม้เท้า การเดินทางในเวลากลางคืน ความรู้เกี่ยวกับไม้เท้าขาวเพื่อช่วยการเดินทาง ซึ่งจะสามารถทำให้ปลอดภัย อิสระ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สอนการใช้ไม้เท้าอะค่ะ เพื่อแบบในการดำเนินชีวิตประจำวัน การออกข้างนอกเดี๋ยวต้องต้องทำยังไง
เพิ่นฮัดให้ขามหันขามนี่ขึ้นรถขึ้นเรือเพิ่นฮัดขึ้นรถขึ้นรถไปผู้เดียวย่ำไปตลาดตะนี่
อาจารย์โอ้โหที่สอนผมใจดีทุกคนแล้วก็ไม่ให้ดูผมสักที
ค่อยๆทำแล้วก็ฝึกเรียนรู้ไปทีละน้อยแล้วเราก็จะค่อยคล่องตัว
ประตูหน้าบ้านเฮาเบิ้งประตูหน้าบ้านไหนประตูเฮา หน้าบ้านจ้ะลองไปเปิดเบิ้งว่าเป็นหยังเขาไปต้องเปิดกันแต่ลองไปจับมองเปิดเบิ้ง กติ นี่ค่ะก็จะสอนอย่างนี้
เราเนี่ยจะเอา เอาใจเข้าสู้เขามากกว่า
หลังจากการฝึกอบรมในหลักสูตรภายใต้การดูแลเอาใจใส่จากบุคลากรทั้งด้านความเป็นอยู่การฝึกอบรมที่บ้านกับครอบครัวและชุมชนแล้ว ส่งผลให้ผู้พิการเหล่านี้ สามารถนำไปปรับกับการใช้ชีวิตประจำวันช่วยเหลือตัวเองได้ที่สำคัญชีวิตมีอิสระและกล้าที่จะอยู่ในสังคมโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร
ขึ้นเยอะก็แล้วกันละช่วยตัวเองเออมันบ่เป็นดีแต่ร่างกายด้านจิตใจเฮาก็สิภูมิใจขึ้นดีใจขึ้น
ดีที่ดีที่ผมใช้ทุกวันนี่แหละแล้วก็เดินไปร้านค้าได้
ทำให้เรารู้อะไรดีๆขึ้นเยอะดีมากๆเลยครับผมอยากให้โครงการนี้อยู่ไปตลอดนะผู้ที่มีไอ้คนตาบอดอยู่ ในความปกครองนี่ช่วยเขาออกมาเถอะครับ
ท่านมาอยู่จุดตรงนี้ คือท่านจะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เผลอๆอาจจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ด้วยค่ะ
เราเห็นว่าอันไหนที่จะช่วยพัฒนา ฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้พิการแล้วก็ไม่ลังเลที่จะทำฉะนั้นตัวคนพิการเองก็อย่าลังเลที่จะเข้ารับการฝึก
จงอย่าอายจงอย่ากลัวเดินออกมาจากบ้านเข้ามาฝึกกับเราเรามีครูฝึกเรามีอาหารเลี้ยงเรามี training center ที่ดี
พี่น้องประชาชนเป็นตัวหลักสำคัญที่จะช่วยกันดูแลนะครับให้เกียรติเขาให้การช่วยเหลือเขาเท่าที่จำเป็นนะครับให้ขวัญและกำลังใจ
วันนี้น้องตู้สามารถเดินไปเล่นกับเพื่อนบ้านได้ ขณะที่คุณลุงอุดม ก็เดินออกจากรั้วบ้านไปนั่งดื่มกาแฟกับกัลยาณมิตรในอดีตได้อย่างอิ่มใจ ส่วนคุณยายกร ก็เดินไปซื้อสิ่งของที่ร้านค้าในหมู่บ้านได้อย่างมั่นใจ ขณะที่คุณลุงกร ก็ได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ และแต่งกลอนพร้อมบันทึกเสียงในเทปคาสเซ็ตที่ตนเองชอบ เปรียบไม้เท้าขาวนี้ เป็นดั่งแสงสว่างแห่งความหวังครั้งใหม่ ของชีวิตคนตาบอดทุกคน
จะพิการขอให้พิการแต่กายเถิด ใจจงประเสริฐสะอาดปัญญาพ้น ขยันประหยัดซื่อสัตย์และอดทน อย่าวกวนทรยศคดโกงใคร